ครับท่านนายกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ภาพท่านนายกที่ตลาดสดแม่สมจิตที่ภูเก็ตเมื่อวานสนุกที่สุดเท่าที่เดินตลาดมาหรือเปล่าครับ
เป็นการไปเดินซึ่งแทบไม่เห็นอะไรเลยครับนอกจากคนนะครับ
ใช้เวลาอยู่ที่ตลาดนั้นนานไหมครับ
เยอะมาก ก็ประมาณ 20 กว่านาทีเนี่ยนะครับที่เขาตัดต่อไปก็อาจจะมีช่วงที่ถ่ายไม่ได้หรือว่า
ครับ
มีปัญหาอุปสรรคนะครับก็เลยต้องมาพูดคุยเพิ่มเติมเพราะว่าสงสัยว่าคนดูก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าต้องคอยลุ้นว่าฟังแล้วมันต่อเนื่องหรือเปล่ายังไงนะครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นถามโดยภาพรวมๆก่อนกันแล้วกันว่าในแง่ของสถานการณ์ค่าครองชีพโดยรวมทั้งหมดของประเทศไทยท่านนายกมองว่าค่าครองชีพคนไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คือปีนี้ได้รับผลกระทบเนี่ยจะเป็นเรื่องของภัยแล้งพอสมควรนะครับราคาผักนะฮะชัดเจนมากที่สุดเนี่ยได้รับผลกระทบตรงนี้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาในเรื่องของอย่างที่เราเห็นเรื่องไข่มานะครับก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องหมู
ครับ ครับ ครับ
เรื่องไก่ด้วยนะครับขณะนี้เนี่ยผมก็จึงได้ขอให้ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้เอาเรื่องเหล่านี้มาดูในลักษณะที่เป็นระบบเชื่อมมาตั้งแต่เรื่องของตัวต้นทุนนะครับไล่เข้ามาเช่นกรณีของอาหารสัตว์นะครับว่าจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมซึ่งจะลดต้นทุนตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ยโดยสภาพอากาศก็ดีโดยสภาพตลาดก็ดีนะครับสินค้าหลายตัวเริ่มคลี่คลายไปนะครับแต่เราก็จะไม่วางใจ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าปัญหานี้เนี่ยก็เป็นปัญหาซึ่งจะมีเสียงบ่นอยู่มาเป็นระยะระยะตลอดเวลาทุกยุคทุกสมัยนะครับผมก็คิดว่าระบบหลายอย่างซึ่งจะต้องปรับปรุงก็คือการประกาศราคาให้พี่น้องประชาชนทราบทางเลือกนะครับกระทรวงพาณิชย์เองก็มีโครงการอยู่เป็นระยะระยะนะครับเรื่องธงฟ้าเรื่องอะไรต่างๆแต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็คือการกำกับดูแลที่ดีที่สุดเนี่ยเหมือนกับในหลายๆประเทศเนี่ยก็คือว่ามันมีกับการประกาศว่าราคาที่มันควรจะเป็น
ครับ ครับ
นะครับอาจจะไม่ได้มีผลบังคับทางกฎหมายเนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วก็ควรจะปิดประกาศให้ประชาชนได้รับทราบในทุกที่
เหมือนราคาแนะนำ
นะครับ ถูกต้องครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ทำกันบ้างไม่ทำกันบ้างนะครับก็ควรจะมีการสอดส่องดูแลเข้มงวดมากขึ้นราคาที่ประกาศก็อาจจะต้องคำนึงถึงราคาในพื้นที่ในท้องถิ่นมากขึ้นนะครับอย่างวันนี้
ครับ
ที่ลงไปเมื่อวานนี้ก็จะมีเสียงท้วงว่าไอ้ราคาที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะเป็นราคากรุงเทพนะครับแต่ว่า
ต่างกัน
กว่าจะไปถึงทางนู้นเนี่ยแล้วค่าขนส่งค่าอะไรเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่อย่างไรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปัจจุบันเนี่ยบางทีก็ ถามหน่วยงานไปเขาบอกเขาขึ้นเว็บไซต์แล้วแต่ว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมากเข้าไม่ถึงนะครับอันนี้ก็จะมีการปรับปรุงนอกจากนั้นเนี่ยก็คงจะมาดูด้วยครับว่าในกรณีที่มีการ
เข้าไม่ถึง
เอารัดเอาเปรียบกันนะครับการใช้กฎหมายแข่งขันทางการค้าก็ต้องทำมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็กฎหมายเรื่องของสินค้าบริการก็ต้องทำนะครับอย่างบางตัวเนี่ยก็จะมี
ครับ
<coughs> กติกากฎหมายเฉพาะเราก็แก้กันไปเช่นน้ำตาล
อืม
ก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันนะครับก็ต้องมีการดำเนินการประสานกับกระทรวงอุตสาหกรรม ในการที่จะเอาโควต้าอีกส่วนหนึ่งเพื่อระบายเข้ามาสู่ตลาดได้มากขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็อยากจะยืนยันนะครับว่าเดินหน้าดูแลเรื่องเหล่านี้เต็มที่นะครับแล้วก็จะใช้อำนาจหน้าที่แล้วก็ปรับปรุงระบบต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะช่วยให้ปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่เบาบางลงนะครับในสถานการณ์ปัจจุบัน
ครับ อย่างเมื่อสักครู่ในตามภาพในที่ตลาดเนี่ยไข่ไก่ราคาเริ่มลงเล็กๆแต่
ครับยังคงจะต้องพยายามทำกันต่อครับ
อืม
นะครับแต่ก็คิดว่าอย่างน้อยก็เป็นแนวโน้มที่ดีเพราะก่อนหน้านี้ก็จะแพงนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งซึ่งเมื่อกี้ได้คุยกันด้วยก็คือว่า
ครับ
เวลานี้พูดถึงราคาสินค้าเนี่ยต้องแยกเหมือนกันนะครับเพราะว่าซื้อที่ตลาดสดก็ต้นทุนแบบหนึ่ง
ครับ
ซื้อในห้างก็เป็นต้นทุนอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนหลังนี่ต้องยอมรับว่าวิถีชีวิตคนปรับเปลี่ยนก็ไปเดินห้างกันมากขึ้น
ครับ อืม
นะครับอย่างไข่ตอนนั้นเนี่ยที่เถียงกันเนี่ย นะครับว่าตัวละกี่บาทเนี่ยถ้าคนซื้อตลาดก็3บาทกว่าแต่ถ้าคนไปห้างก็ 5บาท6บาทขึ้นไปนะครับก็เลยบางทีพูดกันคนละเรื่องกันนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเข้าไปในห้างเนี่ยเขามีต้นทุนอื่นๆที่ตามมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนควรจะทราบนะครับว่ามันยังมีทางเลือกก็คือการไปตลาดสดการไปร้านค้าเล็กๆของชุมชนต่างๆเนี่ยซึ่งจะไม่มีต้นทุนในเรื่องพวกนั้นครับ
ไปห้างก็อีกราคาหนึ่ง อืม ก่อนหน้านี้ตอนที่มีการแก้ปัญหาเรื่องไข่ไก่เรื่องเปิดเสรีนำเข้าแม่ไก่เข้ามามีเอกชนเคยแสดงข้อวิตกกังวลว่าในระยะ 7-8 เดือนข้างหน้าแม่ไก่มากขึ้นไข่จะออกมาล้นตลาดแล้วราคาจะตกตอนนั้นท่านนายกเป็นห่วงเรื่องนี้ยังไงบ้างไหม
ครับ คือก็คงจะสามารถมีมาตรการในการไปควบคุมได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมมุติว่าราคาไข่ตกเนี่ยก็จะอาจจะมาขอความร่วมมือกันนะครับผมวันนั้นที่เราไปที่เกษตรเนี่ยก็บอกว่าอายุของไก่เนี่ยก็เป็นตัวปรับได้นะครับถ้าเราลดอายุที่ยืนกรงอยู่มันก็
ครับ อืม
จะลดปริมาณที่เข้าสู่ระบบได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่าไข่เนี่ยเป็นโปรตีนที่ถูกที่สุดนะครับแล้วก็เราก็ควรจะสนับสนุนส่งเสริมให้คนกินไข่นะครับแล้วก็เหมือนกับที่ขณะนี้เราทำเรื่องอาหารกลางวันเรื่องนมให้โรงเรียนเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่ามันล้นจริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะรณรงค์ก็ได้หรือทำโครงการในการที่จะระบายออกไปได้ครับ
ครับ ระบายออกไป ครับเรื่องหมูเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ราคาหมู
ตอนนี้ก็เริ่มปรับลงนะครับแต่ว่าผมก็จะให้ทางกระทรวงพาณิชย์ดูในเรื่องของต้นทุนต่างๆนะครับและผลกระทบจากสถานการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับแล้วก็จะเร่งแก้เช่นเดียวกัน
ครับผมช่วงนี้เขาบอกว่าถ้าเข้าหน้าฝนยิ่งท่านนายกบอกว่าภัยแล้งมาแบบนี้พืชผักราคาขึ้นแน่นอนเมื่อกี้ที่ตลาดก็บอกเหมือนกันว่าผักเริ่มราคาขึ้นบ้างแล้ว
ครับ
อันนี้น่าห่วงแค่ไหนครับ
ขณะนี้บางตัวเริ่มลดนะครับแต่ว่ามันจะเราก็จะต้องติดตามสถานการณ์ในเรื่องของดินฟ้าอากาศต่างๆอย่างใกล้ชิดต่อไปตอนนี้ก็สำคัญก็คือว่า
อืม
เรื่องน้ำเนี่ยนะฮะซึ่งผมก็พูดมาหลายครั้งก็มีการติดตามอย่างใกล้ชิดแนวโน้มขณะนี้ดีขึ้นก็คือว่า
ครับ
ในช่วงประมาณ1สัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย เราเริ่มมีน้ำไหลเข้าเขื่อนมากกว่าออก
ฝนตกหนักมากขึ้น
นะครับแต่ว่าก็ยังไม่พอนะครับแล้วก็ยังมีความกังวลในปีหน้าต้นปีครับว่ายังจะมีปัญหาเรื่องของภัยแล้งค่อนข้างมาก
ครับผมถ้าดูในภาพรวมแบบนี้ทั้งผักทั้งไข่ทั้งหมูอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยดูในแง่ค่าครองชีพเฉพาะส่วนนี้ก่อนเนี่ยท่านนายกเบาใจลงค่อนข้างระดับหนึ่งแล้ว
ระดับหนึ่งครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการติดตามเป็นรายละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเตรียมเสนอครม.เศรษฐกิจในเรื่องทุกแง่ทุกมุมที่เกี่ยวข้องกับการดูแลในเรื่องของราคาสินค้าอีกทีหนึ่งครับ
ครับผม ถ้าเรามองในภาพใหญ่เนี่ย ทุกปีมันจะมีปัญหาเรื่องไข่ไก่ราคาแพง
ครับ
หมูราคาแพงเวลาหน้าร้อนหมูเครียดไก่เครียดออกไข่น้อยราคามันก็จะแพงเป็นปกติเราจะพอมีวิธีการในการแก้ปัญหาให้เป็นระยะยาวแบบยั่งยืนไม่ต้องมาเจอปัญหานี้แบบทุกปีไหมครับท่านนายก
ครับ ครับ คือจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ความพอดีครับในอดีตเนี่ยมันก็มีความพยายามในการแก้ปัญหาอย่างนี้
ครับ
อย่างเรื่องไข่เนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็มาจากปัญหาก่อนหน้านี้ที่ไข่ถูกล้นตลาดแต่พอทำแล้วมันทำเกินเลยความพอดีไป
มันไม่พอดี
นะครับมันก็เป็นปัญหาขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเรียนรู้จากไอ้อดีตที่ผ่านมาว่ากลไกตรงไหนที่พอจะปรับให้มัน สามารถที่จะดูแลวัฏจักรที่มันมีอยู่โดยธรรมชาติได้
ท่านนายกพูดถึงเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบประชาชนในแง่ของการดูแลผู้บริโภคสคบหลังๆก็เริ่มเห็นออกมาทำงานหนักมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ ครับ
จุดไหนที่ท่านนายกคิดมองว่าสคบควรต้องเข้ามาทำหน้าที่มากขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
ความจริงแล้วเนี่ยหลักที่จะดีที่สุดต่อไปเนี่ยนะครับซึ่งกำลังมีการผลักดันกฎหมายอยู่ก็คือเวลาที่เรามีองค์กรอิสระในเรื่องของผู้บริโภคเนี่ยตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับตรงนั้นนะครับองค์กรนี้ซึ่งมันมีการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยมันจะใกล้ชิดอยู่กับสภาพความเป็นจริงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจะสามารถเข้ามาช่วยได้นะครับหลักใหญ่เนี่ยก็คือเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะครับผมคิดว่าถ้าประชาชนมีข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็จะถูกเอารัดเอาเปรียบได้น้อย
ครับ
นะครับแล้วก็จะมองเห็นลู่ทางโอกาสการ